การเสียชีวิตของน้องอัญชลีซึ่งเธอเองเนี่ยเป็นพยาบาลถูกไหมครับและก็พบว่าเธอเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
ค่ะ
ที่น่าตกใจก็คือว่าหลังจากที่ทางเจ้าที่ตำรวจไปเจอเธอนั้นพบว่ามันเหมือนกับมีผ้าเนี่ยพันอยู่ที่ตรงบริเวณลำคอของเธอด้วยแล้วหลังจากเกิดเรื่องถ้าคุณผู้ชมจำได้ลองย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งในจุดเกิดเหตุจะพบว่ามันมีรถของน้องเนี่ยถูกขับออกไปคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทางเจ้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้เรียบร้อยแล้วผมอยากให้ดูนาทีสำคัญตอนโดนประชาทัณฑ์ก่อนเพราะหลังจากพาไปทำแผนดูนะฮะนี่คือโฉมหน้าของคนก่อเหตุนายสุวัฒน์ฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับภาพนี้ต้องบอกสักนิดหนึ่งก็คือคุณพ่อถูกไหมครับ
คุณพ่อของน้องอัญชุลีคนตายไม่ยอมให้รถตำรวจออกไปเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุขึ้นรถคืออยากจะคุยกับมันน่ะ
เออ นี่อ่ะฟังไปเรื่อยๆนะฮะเพราะไอ้นี่โคตรโหดเลยฮะ
ผู้ต้องหาอยู่ในรถนะคุณผู้ชมแต่คุณพ่อตอนนี้ แกเหมือนไปเกาะรถนะครับ
ครับนี่คือคุณพ่อของน้องอัญชลีถูกไหมครับ
ค่ะ
แน่นอนที่สุดการจับกุมครั้งนี้เดี๋ยวเราจะได้ไล่เรียงว่าทำไมถึงไปจับไอ้แบงค์สุวัฒน์ขุนทองเนี่ยนะฮะคือพฤติกรรมของมันเนี่ยเหี้ยมเนี่ยฮะคือต้องบอกก่อนตำรวจเขาปล่อยให้หลุดไม่ได้นะฮะเพราะถ้าผู้ต้องหาคือไอ้แบงค์เป็นอะไรเนี่ยตำรวจผิดนะฮะเนี่ยแล้วคุณพ่อกับญาติเป็นใครก็แค้นแล้ววันนี้คำสารภาพของมันอยากให้เห็นหน้าไอ้แบงค์เต็มๆสักนิดหนึ่งก่อนจะดูหลักฐานที่ช่องแปดไปได้มาทั้งหมดทีมงานตัดภาพไปที่ไอ้เจ้าแบงค์หน่อยนะฮะหลังจากเกิดเรื่องวันนี้เขาพาไปทำแผน
ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรเอาภาพตอนสัมภาษณ์เลยครับให้ฟังการเปิดใจไอ้แบงค์ขึ้นมาเลยหลังจากมีการจับกุมเรียบร้อยปรากฏว่าทางสภ.บ่อผุดเนี่ยนะฮะ เขาพาไปทำแผนหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้มีการสัมภาษณ์โดยเบื้องต้นแบงค์ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงปีนเข้าไปห้องน้องพยาบาลเขาตอบสั้นๆว่าไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุและขณะเดียวกันตอนที่เข้าห้องไปเขาอ้างว่าเข้าประตูหลัง
อืม
คือต้องอธิบายอย่างนี้ไม่แน่ใจมีภาพอินเสิร์ตห้องที่น้องเสียชีวิตไหมลองเปิดขึ้นมามันอ้างว่ามันจะไม่ได้เข้าไปเหมือนกับย่ำยีน้องแต่มันอ้างว่ามันจะเข้าไปเอาทรัพย์สินน้องบังเอิญว่าน้องตื่นผมเล่าย่อๆนะฮะมันบอกว่ามันเอามือล็อกคอแล้วอยู่ๆน้องก็ป๊อกไปเลย
ค่ะ
ลองฟังคำสารภาพและเดี๋ยววันนี้จะเปิดหลักฐานทั้งให้ดูนะว่าไอ้เฮี้ยมนี่ทำอะไรไว้บ้าง
เราอยู่ข้างห้องใช่ไหมพี่
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจ อืมเราก่อเหตุยังไงครับ เราบุกเข้าไปในห้องยังไง
ปีนไปด้านหลังครับ
ปีนไปด้านหลัง รอจังหวะตอนเขาเลิกงานเหรอฮะ
ไม่ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดเปลี่ยนอยู่แล้ว
ปีนไปด้านหลังหมายถึงยังไงเข้าทางหน้าต่างหรือประตู
โอเคนี้ก่อนนะพี่ผมผมคุยแล้วผมคุยไปแล้วพี่
แล้วที่มันรุนแรงเลยไหม
คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะอันนี้คือตอนทำแผนเสร็จแล้วนะเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยหลังจากล็อกตัวได้เขาก็เลยต้องสอบปากคำแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นลองตัดภาพตอนที่หิ้วตัวไปทำแผนสักนิดหนึ่งเพราะเมื่อคืนนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้ทางตำรวจเนี่ยเขาไปเจอหลักฐานพวกวงจรปิดและเราเองเนี่ยเขาก็ได้มีการบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเขาเอารถของน้องไปและเอาไปจอดทิ้งนี่คือนาทีที่มันสารภาพผมคงไม่ต้องบรรยายนะคนเราจะชิงทรัพย์และมันบอกเข้าทางประตูด้านหลังคำถามคือเองทำร้ายเขาทำไมไอ้นี่มีเมียด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาอ้างว่าเมียเขาหลับไม่เป็นไรทีมงานเปิดภาพตอนทำแผนเต็มจอก่อนฮะเอาเต็มจอความอำมหิตมันอยู่ตรงนี้มันบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเห็นเหมือนกับถุงทองใช่ไหมวางอยู่ตรงหัวเตียงมันก็เลยจะหยิบทองของน้องจังหวะนั้นเขาบอกว่าน้องเนี่ยตื่นขึ้นมาพอดีคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมตอนตำรวจบอกทำแผนคือมันบอกว่าเหมือนเอาเอามือมันอะลัดเข้าไปที่ตรงบริเวณลำคออ่ะลองฟังเสียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเอาตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่าน้องน้องน้องก็ตั้ง
นะฮะตอนทำแผนสักนิดหนึ่ง
จะรับไม่สนิทนะผมคน
น่าจะหลับไม่นอนนอนอย่างนี้เหรอ
พ่อ ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าคนนอนอย่างนี้ อ่าพี่พี่
นี้
แก แกตกใจเหมือนว่าผมจะมา
น้อง
ข่มขืนแกแบบนี้แกแกแกตกใจครับ
แล้วแกว่ายังไง
แก แกก็สู้สู้ทีนี้อ่ะ
สู้หมายถึงว่าสู้มาบีบเรายังยังไง
สู้ยังไงเอาสู้สู้ยังไงเขาเขาทำไง
แกแกลุกขึ้นมาเลยแล้วก็แก
เออลุกเป็นอ่า
อ่า
แกทำท่าจะตีผมแกจะตีเลย
เอาตีโดยโดยอะไร
อ่าแล้วเราทำไง
ทีนี้ผมก็ล็อก
อ๋อล็อกแบบไหน
ล็อกเอามือปิดตาแล้วก็แกก็ดิ้น
เอาหวาน ได้เลย
เอาใส่
เดี๋ยวกุญแจมือ
เราผลักก็ล้มยัง
ไม่ผมไม่ได้ปักผมปิดปากแกเลย
เอาปิดปาก
ผมปิดปากแล้วก็
ใช้มือไหนไปปิดปาก
มือนี้ครับมือมือที่โดนกัด
มือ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 ซ้ายไปปิดปาก
ใช่ครับ
อ่าแล้วทีนี้อีกมือทำยังไง
มือผมผม
ล็อกคอยังไง เอาเอาตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่าน้องน้องน้องก็ตั้งแต่ทีแรกดีกว่าอ่าตรงนี้นะ
เอาตั้งแต่ทีแรกเลย นี่เลยนะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่าพอกัดนี้แล้วเป็นไงต่อ
แล้วก็ผมบอกว่าผมจะไปแล้วเดี๋ยวผมตั้งหัวให้แล้วก็ ผมจะไปทีนี้แกก็กรี๊ด
อ่า
กริดอ่ากริดร้อง
ร้อง อ่าพอร้องแล้วอ่า
ทีนี้แกก็ดิ้นนะ
อ่านี่แล้ว
อ่า
ดิ้นดิ้นเลยแกแกก็ตีผมด้วยนะผมก็เลยบีบบีบไปเนี่ย
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าแล้วแล้วตก
อ่าแล้วทีนี้ตกลง
ตกเตียงตอนไหน
แต่แรงแกเยอะพอแรงแกเยอะผมก็เปลี่ยนท่า
อ่าเปลี่ยนท่าอ่าอ่าถ่ายรูปเปลี่ยน
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมที่เขาสารภาพ
แล้วเราเอาถุงยางมาไว้เพื่ออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยเอามือกดเลย
อืม
มีเสียงเปิดไปเรื่อยๆเลยฮะ
ไม่ไม่แล้วทำไมเอาถุงยางมาบังไว้เพื่ออะไร
แล้วคุณผู้ชมครับ เขาอ้างว่าตัวของน้องกรีด
จะรับไม่สนิทนะผม
แล้วกัดมือเขาด้วย
น่าจะไม่นอนนอนอย่างนี้เหรอ อ่า
น้องนุกชื่อเล่น
อ่าคนนอนอย่างนี้
มันจะมีภาพนิ่งอันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทีมงานช่วยขึ้นคู่กันกับภาพตอนทำแผนสักนิดหนึ่งจะให้ดูมือใช่ไหมที่เขาบอกว่ามันมีแผลที่คอเพราะว่าเกิดจากการต่อสู้กับน้องนุกเนี่ย
แก แกตกใจ
สู้หมายถึงว่าสู้มาบีบเรา
นะครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวลองขึ้นภาพคู่ขนานกันสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
แกแกลุกขึ้นมาเลยแล้วก็แก
นี่อันนี้เพราะมันบอกตอนมันล็อกเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะบอกว่าน้องเนี่ยกัดมือมัน
เออลุกเป็นอ่า เอาตีโดยโดยอะไร
ทีนี้ผมก็ล็อก
นี่ฮะ
อ๋อล็อกแบบไห
ล็อก
ล่าสุดวันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมดูเพราะญาติญาติเนี่ยเขาแค้นมากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนอกจากจะปรีเข้าไปตบมันแล้วเนี่ยนะฮะและตำรวจกันเอาไว้มันจะมีหลักฐานทั้งหมดผมจะประมวลหลักฐานจากวงจรปิด
ค่ะ
ห้องที่เกิดเหตุที่นอนพักอยู่ แบงค์อ้างว่านอนกับเมียและอาศัยจังหวะเมียหลับแอบออกไปทางด้านหลังคุณผู้ชมครับผมอยากให้ดูตั้งแต่ตอนต้นเลยเพราะน้องนุกเนี่ยเขากลับมาจากสถานบันเทิงถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเขามาถึงเนี่ยน่าจะตีสองกว่าแล้วก็เข้าห้องนอนเลยวงจรปิดตัวที่หนึ่งครับนายสุวัฒน์หรือว่าแบงค์เห็นบอกว่าหลังจากก่อเรื่องแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอารถน้องออกไปและหลังจากนั้นพยายามจะเอารถน้องไปทำอะไรครับเมย์
ก็คือขับออกไปจากที่เกิดเหตุแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการไปจอดไว้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนี่ยแหละค่ะอันนี้หลังจากก่อเหตุเลยค่ะเป็นเส้นทางที่ออกจากทางด้านของที่พักที่แฟลตเนี่ยนะคะแล้วก็ขับหลบหนีไปอันนี้ตัวแรก
นี่ อันนี้คือนาทีหนี
ใช่นาทีนี้ค่ะ
เพราะเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมจะเห็นตอนนาทีตอนที่มันขับออกจากหอแล้วเราไม่ต้องเปิดซ้ำแล้วนะเอาหลักฐานใหม่ให้ดูก่อนนี่คือนาทีก่อนจะจนมุมนะฮะต่อมาพอหนีเสร็จคุณผู้ชมฮะมันจะมีการไปสลับลงสลับรถด้วยนะฮะเห็นบอกว่าแบงค์เอารถไปจอดที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งและเดินออกจากห้างเพื่อไปซื้อเสื้อผ้าอ่าเดี๋ยวดูนะฮะนี่ใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
นี่เอาไล่ทีละ step นะแสดงว่ามันวางแผนไว้เป็นขั้นเป็นตอนเพื่อจะหนีแต่ขอชื่นชมตำรวจ มันจะมีภาพนิ่งต่อมาอีกอันหนึ่งเมื่อเขาจอดรถเสร็จนะครับ
เนี่ยค่ะ
อันนี้คือตอนที่
ตอนที่อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าที่ไปจอดรถทิ้งค่ะ
ห้างสรรพสินค้า คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังตาม step นะ ขโมยรถเขาอีกขับรถเขามาทิ้งและหลังจากนั้นมันเปลี่ยนเสื้อมันจะมีช็อตตอนมันเดินออกจากห้างนี่ฮะเปลี่ยนเสื้อละ ขอชื่นชมตำรวจมากๆบ่อผุดและก็ชุดสืบของจังหวัดนะฮะและของภาคที่ไปเอาตัวไอ้เหี้ยมนี้กลับมา
ค่ะ
คุณผู้ชมรู้ป่ะมันหนียังไงต่อช่องแปดไปเจอหลักฐาน
ค่ะ
มันไปขึ้นแท็กซี่ดูตามแต่ละ step เลยนะ
ค่ะ
ภาพต่อมาคือแท็กซี่ครับเมย์
เขามีการเรียกแท็กซี่จากหน้าห้างสรรพสินค้าที่เขาเอารถของผู้ตายไปจอดไว้อะค่ะแล้วก็บอกให้คนขับแท็กซี่ไปส่งที่
นี่
ซอยแม่น้ำ
ร้านแห่งหนึ่ง
ค่ะ
คือเขาอ้างว่าจะให้ไปส่งร้านมอเตอร์ไซค์แต่จริงๆไม่ใช่มันกำลังจะแวะไปยืมมอเตอร์ไซค์เพื่อน คุณผู้ชมดูนะฮะวิธีการของมันเดี๋ยว play ภาพนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือทีละ step นะขโมยรถจอดทิ้งจอดทิ้งเที่ยวห้างเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดขึ้นแท็กซี่มาที่นี่และมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปร้านมอเตอร์ไซค์แต่จริงๆไม่ใช่มันกำลังแวะไปหาเพื่อนเพื่ออะไรรู้ไหมฮะไปเอามอเตอร์ไซค์เพื่อนครับคุณผู้ชมฮะแล้วพอมันได้มอเตอร์ไซค์เพื่อนคือแผนของมันเนี่ยกำลังจะหนีแล้วสังเกตไหมว่าไอ้นี่ไม่โง่นะฮะถ้าคุณผู้ชมดูดีๆมันเริ่มสลับรถ
อืม
เมเห็นใช่ไหม
ค่ะ
วิธีการของมันเนี่ยคือถ้าคนโง่ๆเนี่ยโจรโง่ๆมันจะไปด้วยรถของคนที่เขาเสียชีวิตไอ้นี่สลับแล้วมันวางแผนเหมือนจะสลับหลอกล่อตำรวจด้วยว่าจอดทิ้งกูมาแท็กซี่พอมาแท็กซี่เสร็จเอากูลงเลยจากแท็กซี่แล้วไปเดินเฉียดร้านมอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นพอมันได้มอเตอร์ไซค์เพื่อนคุณผู้ชมความฉลาดไอ้เนี่ยไม่ธรรมดานะ มันเอามอเตอร์ไซค์เพื่อนไปจอดทิ้งเอาไว้อีกที่ร้านขายยี่สิบบาททุกอย่างเอาเปิดช็อตต่อมาเลย
ค่ะ
พอมันได้มอเตอร์ไซค์เห็นไหมฮะ ไอ้นี่สลับรถทุกช็อตฮะเวลาหนีตำรวจ นี่เอาเมย์อธิบายหน่อยนี่ได้รถเพื่อนมาแล้วนะเป็นมอเตอร์ไซค์และกำลังจะจอดทิ้งอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่อันนี้ก็คือเข้ามาที่ร้านยี่สิบบาทค่ะแล้วก็มีการลักษณะเหมือนมองหาพนักงานที่อยู่ในร้านว่ามีใครอยู่ตรงไหนไหมค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนเดินเข้าไปในร้านแล้วก็เอากุญแจมอเตอร์ไซค์ไปยื่นให้กับพนักงานเหมือนลักษณะว่าขอฝากรถมอเตอร์ไซค์หน่อยนะ
นี่ คุณผู้ชมดูดิครับแสดงว่าไอ้นี่มันไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ คือมันพยายามจะทิ้งพาหนะ ร่องรอยของคนร้ายคือทิ้งพาหนะทุกอย่างที่มากับตัวเองและพยายามเดินหนีผมขอกลับมาตรงนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากมันทิ้งรถเสร็จมันเดินนะฮะ
อืม
แล้วมันเดินหนีไปพักอยู่ที่ห้องห้องหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าตำรวจเนี่ยเขาไปกดดันช็อตต่อมาเคยป่ะผมเล่าให้ฟังนี้ก่อนพอเขารู้แล้วว่ามันทิ้งพาหนะมันหมดทุกอย่างตำรวจไปเอาเมียมันมาเลย
อืม
เพราะมันอ้างว่าเมียมันหลับมันเลยปีนเข้าไปเพื่อไปทำร้ายน้องตำรวจไปเอาเมียมันมาและตำรวจก็ถามว่า
ค่ะ
ผัวเนี่ยก็คือไอ้แบงค์ใช่ไหมไอ้แบงค์ไปไหนบังเอิญว่าไอ้แบงค์โทรศัพท์มาหาเมียพอดีฮะจังหวะที่โทรมาหาเมียคุณผู้ชมเชื่อไหมวิธีการตำรวจเขาซ้อนแผนเลยให้เมียเนี่ยบอกไอ้แบงค์เดี๋ยวเมียจะไปรับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วชุดสืบจะขับประกบตามหลังเพื่อจะย้อนสอนจับไอ้เหี้ยมนี่ฮะนี่คือนาทีตอนที่เมียกำลังจะขับรถไปรับผัวแต่ประเด็นคือชุดสืบจะสะกดรอยไปลากคอมันด้วยเชิญครับเมย์
ใช่ เนี่ยค่ะก็เมื่อสักครู่นี้เห็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เห็นลูกศรสีเหลืองก็คือทางด้านเมียของผู้ต้องหาก็คือในแบงค์ค่ะขี่ไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นชุดสืบก็คือรถกระบะของตำรวจเนี่ยมีการขับตามเข้าไปจุดที่นัดหมายกันกับในแบงค์
นี่ฮะ นี่ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยเองที่พยายามจะทิ้งพาหนะเพื่อลบรอยเนี่ยนะฮะไม่ให้ตำรวจตาม
อืม
ตำรวจก็เก่งอย่างที่บอกตำรวจไทยถ้าจะจับนะฮะยังไงไอ้พวกนี้มันหนีไม่รอดสักคนนะคุณผู้ชมฮะถ้าตำรวจจะทำแล้วคดีนี้ก็ทำได้อย่างเก่งกาจด้วย
ค่ะ
ตามเมียไปเลยและสุดท้ายก็เลยจับมันได้คุณผู้ชม
จับ จับได้ก็จะมีวงจรปิดค่ะตัวที่จับได้แล้วจะเห็นผู้ต้องหาอยู่หลังรถตำรวจแล้วก็ออกมาแล้วค่ะหลังจากมีการจับกุมตัวมา
นี่ ยังดีว่าคดีนี้มันไม่ได้มีอาวุธหนักถูกไหมฮะนี่ตำรวจไปเลยใช่ไหมนี่นี่อันนี้คือ
ใช่ อันนี้คือตำรวจมีขี่มอเตอร์ไซค์มีทางด้านของเมียแล้วก็เป็นชุดสืบกระบะ
ตำรวจ ชุดสืบ ประกบหมด
ใช่แล้วมีวงจรปิดตัวตัวต่อไปค่ะตัวที่หลังจากจับกลุ่มเห็นไหมกลับมาแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่รถกระบะด้านหลังเนี่ย
นี่ เดี๋ยวลองดูอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีตอนล็อกตัวมันคุณผู้ชมครับและแน่นอนที่สุดตัดภาพไปตอนที่นาทีมันจะโดนประชาทัณฑ์อย่างที่บอกเป็นใครใครก็โกรธ
ก็จะมีการคุมตัวมา
คุณพ่อของน้องนุกอ่ะคุณผู้ชมฮะคนนี้เขาพยายามขอดูหน้ามันอ่ะเพราะคุณผู้ชมดูวิธีการที่มันหนีดิที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
อย่างที่บอกมันพยายามลบรอยเท้ามันให้หมด แต่ตำรวจก็ตามรอยเท้ามันจนเจอสุดท้ายวันนี้หลังจากเกิดเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นฝ่ายสูญเสียตอนบ่ายสามโมงครึ่งครอบครัวน้องนุกครับเขาเดินทางไปที่ เชิญวิญญาณยังหอพักจุดเกิดเหตุ หอพักจุดเกิดเหตุวันนี้ได้มีการนิมนต์พระมาหนึ่งรูปเพื่อเชิญวิญญาณน้องนุกนะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเนื่องจากว่าทางครอบครัวเองก็ยังคงทำใจไม่ได้ห้องสองหนึ่งหนึ่งผมลืมบอกไปว่าไอ้แบงค์อยู่สองหนึ่งศูนย์
ค่ะ
นี่ฮะ คำถามคือที่พ่อกับญาติน้องไม่เชื่อคือเขาไม่เชื่อว่ามันจะชิงทอง ลืมเล่าประเด็นสำคัญไปอันนึงคืออะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมฮะประเด็นสำคัญที่ผมต้องเล่าให้ฟังคือตอนที่ตำรวจอ่ะเขาไปในห้องที่เกิดเหตุคุณผู้ชมจำได้ไหมวันแรกเลยอ่ะเมื่อวานที่ข่าวออกเขาไปเจอว่ามันมีถุงยางตกอยู่
อืม ค่ะ
ไอ้เฮี้ยมเนี่ยมันอ้างกับตำรวจว่ายังไงรู้ไหมฮะแบงค์มันบอกกับตำรวจบอกว่ามันจัดฉากมันโยนถุงยางเลยคุณผู้ชมฮะเพื่อให้เหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยคิดว่าจะลวนลามมันเลยจัดฉากโยนถุงยางเอาไว้ แต่เอาจริงเนี่ยนะ ตำรวจเนี่ยไม่ค่อยเชื่อมันว่ามันจะเอาทอง
ใช่ ค่ะ
เพราะมันอย่างเงี้ย จนกระทั่งน้องป๊อกไปเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดประสงค์เองเนี่ยไม่น่าจะทองครอบครัวน้องก็ไม่เชื่อฮะว่ามึงจะเอาทอง วันนี้ตอนเชิญวิญญาณเราเองก็ได้มีโอกาสได้คุยกับทางด้านคุณพ่อด้วยนะครับขออนุญาตขอแสดงความเสียใจกับพ่อของน้องนุกด้วยจริงๆนะฮะเราเห็นพ่อที่เกาะประตูรถเราเข้าใจแล้วว่าเป็นใครใครก็โกรธกว่าจะเลี้ยงลูกโตมากว่าจะให้น้องทำงานมีหน้ามีตาแล้วก็ไอ้เหี้ยมนี่แอบเข้าประตูหลัง ภาพที่คุณพ่อเกาะรถครับที่พยายามจะบุกไปดูหน้ามันเนี่ยนะฮะ วันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณพ่อเราก็ได้สอบถามทางด้านของคุณพ่อเบื้องต้นเพราะหลังจากที่มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ หลังจากทำแผนเสร็จเนี่ยนะครับจริงๆญาติเนี่ยพยายามจะตามมาดูหน้าและนี่คือคุณพ่อคุณพ่อเองเนี่ยยังไม่ได้คุยกับสื่อ แต่นักข่าวพยายามถามบอกพ่อครับพ่อโกรธมามากใช่ไหมพ่อเนี่ยก็แสดงปฏิกิริยาตอบกลับก็คืออ่ะเหมือนพยักหน้าเหมือนกับบอกก็ก็ยอมรับว่าพ่อโกรธมามาก ขอแสดงความเสียใจด้วยนะพ่อนะเนี่ยฮะเดี๋ยวมีน้องๆนักข่าวเขาจะถามคุณพ่อเนี่ยเขาคุยกับคุณพ่อบางช่วงบางตอน
พ่อเมื่อกี้ได้เห็นหน้ามันไหมคะ
ไม่ยัง พ่อตั้งใจมาเจอมันใช่ไหมครับพ่อ ครับ สิ่งที่ทำมันโหดร้ายเกินไปไหมพ่อ ถึง
ขออนุญาตนะขอโทษนะขอโทษนะ พ่อเมื่อกี้ได้เห็นหน้ามันไหมคะ
ผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาได้มีการไปตรวจสอบทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ได้มีการไปที่ห้องที่เกิดเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากให้คุณผู้ชมดูห้องทางประตูหลังคำพูดที่แบงค์มันอ้างบอกว่ามันปีนจากห้องของเขาเองเนี่ยนะฮะเขาอยู่สองหนึ่งศูนย์ป่ะเม
เขาอยู่สองหนึ่งศูนย์ส่วนคนตายอยู่สองหนึ่งหนึ่งติดกันค่ะเขาบอกว่าเขาปีนด้านหลังเนี่ยค่ะตรงแถวระเบียงที่มีเครื่องแอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็เข้าไประเบียงด้านหลังใช่
เออ นี่ฮะ อ๋อเหรอ คือประเด็นหมายเสียดายคือวันนี้ไม่แน่ใจคือนักข่าวเราได้เข้าไปที่ห้องอื่นไหมยังไม่ได้เข้าใช่ไหม
ยังค่ะ
เพราะประเด็นเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องบอกงี้ก่อนว่า คือถ้าเราไล่เรียงไทม์ไลน์เนี่ยเดี๋ยวขอขึ้นไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะในตัวไทม์ไลน์ลำดับเวลาเนี่ยคือตอนเกิดเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกน้องออกไปเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็คือประมาณสักตีหนึ่งเศษๆแล้วไอ้เนี่ยมันคงได้ยินเสียงเพราะห้องอยู่ติดกันเอาจริงเมย์มันก็ไม่น่าจะปีนได้นะระเบียงมันก็เขาเรียกอะไรกว้างแต่ห้องน้องมันคือชั้นสองใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
มันบอกว่ามันปีนเหยียบแอร์เหรอเมย์
ใช่ค่ะก็คือมีการปีนเหยียบแอร์แล้วก็ลงนี่ที่ระเบียงตรงนี้
อ๋อ ขออนุญาตเดี๋ยวทีมงานเอาเต็มเฟรมก็ได้จากขอเต็มเฟรมนิดนึงเอาเต็มเฟรมอ่ะหยุดหยุดตรงนี้หยุดนิดนึงเข้าใจว่าลักษณะการปีนคุณผู้ชมฮะมันแหมผมก็ไม่รู้จะชี้ไงมันคงเหยียบเหล็กราวระเบียงเห็นนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วเข้าใจว่าคงเหยียบคอมเพรสเซอร์แอร์
อืม
พอเหยียบคอมเพรสเซอร์แอร์ปั๊บมันก็เลยกระโดดไปที่ห้องน้องแล้วเข้าใจว่าประตูหลังมันอ้างว่าน้องไม่ได้ล็อกถูกไหมฮะมันเลยเข้าไปจังหวะน้องหลับเพราะช่วงนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าน้องก็เพิ่งกลับมาจากการดื่ม มันก็เลยจากการทำร้ายน้อง วันนี้เพื่อนๆของน้องเนี่ยเขาก็เลยเปิดใจให้กับทางทีมงานช่องแปดด้วยก็คือคุณสร้อยคุณสร้อยเล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับบอกว่านายสุวัฒน์จริงๆแล้วเห็นบอกอ๋อมันเป็นบาร์เทนเดอร์
อืม
นี่ฮะไหนลองขึ้นหน้านายสุวัฒน์ตอนที่โดนล็อกตัวตอนที่นักข่าวกำลังสัมภาษณ์ขึ้นมาหน่อยก็ได้ นี่คือนาทีทำไมมันถึงเข้าห้องได้ทั้งที่เราเห็นว่าช่วงตึกเนี่ยมันเว้นกันแบบน่าจะประมาณ สี่ห้า เมตรอะแต่แสดงว่ามันเหยียบบ่าของปูนไปเนี่ยแล้วไปเหยียบแอร์แล้วก็ทะลุเข้าห้องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพสร้อยเล่าว่ายังไงถึงไอ้กรณีเจ้าแบงค์
คือสร้อยเนี่ยบอกเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารที่ตำบลแม่น้ำบนเกาะสมุยเนี่ยนะคะซึ่งทางด้านของเจ้าแบงค์คนก่อเหตุเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็เพิ่งจะลาออกไปเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะเห็นบอกว่าตอนที่ลาออกไปทางร้านก็จ่ายเงินเป็นเงินเดือนพร้อมกับทิปให้เนี่ยสองหมื่นกว่าบาทนะปกติแบงค์เนี่ยทำงานเป็นคนดีแต่สร้อยบอกว่าเสียอย่างเดียวคือชอบเล่นพนันออนไลน์แล้วเพื่อนร่วมงานก็มักจะเห็นแบงค์เล่นพนันออนไลน์ในเวลางานเป็นประจำทำให้เป็นภาระที่คนอื่นต้องทำงานแทนค่ะ
อืม อ้าว แสดงว่าไอ้นี่มันติดพนัน
ใช่
นี่ฮะ
แล้วยืมเงินเพื่อนบ่อยมากในที่ทำงาน
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเมื่อมาเล่นการพนันนี่หรือเปล่าเลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เงินเดือนเลยใช้ไม่พอ
อืม
และแต่คำถามคือแล้วมันรู้ได้ไงมันคิดได้ไงว่าน้องจะมีเงินใช่ไหมเมย์
ค่ะ อืม
เพราะน้องก็เป็นพยาบาลประเด็นก็คือวันนี้มันอ้างเนี่ยนะฮะว่าหลังๆเนี่ยพรรคพวกต้องคอยเตือนใช่ไหมว่าเฮ้ยเอ็งเงินขาดมือใช่ไหมเพราะเที่ยวยืมเงินเพื่อนมาเรื่อยๆเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้มีรถมอเตอร์ไซค์มันก็เอาไปจำนำนะฮะคุณผู้ชมฮะเอามอเตอร์ไซค์ไปจำนำและที่สำคัญก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเขาไม่รู้เลยว่ามันไปทำร้ายน้องจนกระทั่งเข้าใจว่าตำรวจไล่ดูรูปและเอามาให้ให้ร้านดูบาร์เทนเดอร์ใช่ไหมที่หายตัวไปเขาบอกใช่
ค่ะ
ก็สะกดรอยเลยแล้วล็อกเลยฟังเสียงทางด้านคุณสร้อยเพื่อนร่วมงานฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
มันเป็นไปเกาะเต่าเกาะพะงันแล้วก็ชุมพรประจวบกรุงเทพ
อืมหรือว่ายังไง
ไม่คือเขามาแท็กซี่ที่หนูดูจากกล้องนะแล้วเขาจะไปที่ท่าเรือ
อืม
เพื่อที่จะอาจจะข้ามไปที่อื่นนะแล้วข้ามฝั่งไปที่อื่น
อ๋อ
แต่ว่าเรือมันเต็ม
อืม
แล้วก็เลยให้แท็กซี่มาส่งที่ หน้าร้านรถเช่า
เออเพื่อที่จะมาเช่ารถแทน
อ่า ใช่
แต่มาเช่ารถก็ไม่ทราบว่าจะไปที่ไหน
ใช่ แล้วก็
เออตอนนั้นตอนที่เขามาถึงเขาได้มีการพูดคุยอะไรกับใครบ้างไหม
ไม่อะเพราะที่ร้านไม่มีใครเลยนะเวลานั้น
อ๋อแต่พี่ก็มาทราบภายหลังถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือตำรวจติดต่อมาเหรอ
ใช่ใช่
เขามีการหิ้วถุงหิ้วอะไรมาบ้างไหมคะ
ไม่เห็นนะ
อืมก็คือมาตัวเปล่า
ใช่
อืม
ก็รีบร้อนอยู่นะดูจากพฤติกรรมแล้ว
อืม อ่าแล้วหลังหลังจากที่เขาไม่เจอใครเขาก็ขึ้นขึ้นรถแท็กซี่กลับไปเหมือนเดิมเหรอคะ
ดูจากในกล้องก็เขาโทรให้มีคนมารับ น่าจะไม่ทราบ
คือมันสุดมุมแล้วเหรอคะ
ใช่
อืม
เพราะณเวลานั้นอ่ะ ในโซเชียลอาจจะว่ายังไม่ได้มีข่าว
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกทุกท่านไปเนี่ยนะฮะว่าตำรวจพยายามสะกดเส้นทางที่มันพยายามจะหนีมันมีจุดหนึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็คือจุดที่มันจอดรถแล้วมันเอามอเตอร์ไซค์เพื่อนมันเนี่ยไปจอดทิ้งจำได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองขึ้นวงจรปิดหน่อยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็ไปถามร้านยี่สิบบาททุกอย่าง
ค่ะ
ว่าข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยบอกพี่ตอนเขาเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดทิ้งพี่ไม่รู้หรอว่าไอ้เนี่ยมันแปลกๆอยู่ๆมันจะเอามอเตอร์ไซค์มาฝากร้านนี้เนี่ย พี่ไม่สงสัยเหรอว่าอยู่ๆมันฝากรถไว้เพื่ออะไรปรากฏว่าทางร้านเนี่ยก็คือเล่าให้เราฟังเป็นพนักงานนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเขาเดินมาถึงเขายื่นกุญแจมอเตอร์ไซค์แล้วบอกน้องพี่ฝากไว้หน่อยนะเดี๋ยวมีคนมาเอา คุณผู้ชมฮะเด็กร้านยี่สิบบาทก็งงอะเมเอ้าไม่รู้จักกันเอาแล้วมาอยู่มาฝากหนู
ค่ะ
สักพักหนึ่งพอมันฝากเสร็จปึ้งปรากฏสี่โมงเย็นตำรวจสะกดรอยมาถึงเลย
ค่ะ
ตำรวจตามมาถึงเลยฮะเขาก็งงเพราะเขาก็ไม่รู้ฮะอยู่ๆมันฝากให้ปุ๊บมันไปเลย แสดงไม่รู้จักกับร้านนี้
อืม
มันคิดว่ามันจะทิ้งรถฮะเพื่อไม่ให้ตำรวจตามมันเจอมีเสียงน้องที่ขายของร้านยี่สิบบาทด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเขาเข้ามาจอดหน้าร้านแล้วก็เขาเดินตรงเข้ามาหาน้องเลยค่ะแล้วเขาก็ยื่นกุญแจให้ แล้วก็ก็บอกกับน้องว่า ฝากกุญแจไว้หน่อยเดี๋ยวเพื่อนพี่มาเอา แล้วตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ไงว่าเขาเป็นใครอะไรก็เห็นมาด้วยมิตรที่ดีหนูก็เลยโอเครับกุญแจไว้ให้หนูก็ตอบรับ
เขาได้บอกไหมว่าเขาจะไปไหนหรือว่าเอาเอามาให้ทำไม
ไม่ค่ะ ไม่เลย
เขาบอกแค่ว่าเพื่อนมาเอา
ใช่
อืม
ฝากแค่ว่าเดี๋ยวเพื่อนมาเอาก็เท่านั้นแล้วก็เดินออกไปเลยค่ะ
อ่า เราลักษณะท่าทีที่เราเห็นนะเขาเขาดูแบบว่ารีบร้อนดูมีพิรุธอะไรไหม
ไม่มีมาปกติเลยค่ะเหมือนลูกค้า
อืม
ทั่วไปเลย
แล้วเรารู้ไหมตอนนั้นว่าไอ้คนนี้คือคนที่ฆ่ารัดคอสาวพยาบาลอ่ะ
ไม่ หนูยังไม่รู้เรื่องข่าวเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
ตำรวจเข้ามาถามค่ะ
อ๋อ
เขาตามกล้องมาว่า คนนั้นอ่ะเอารถมาจอดที่นี่แล้วก็ถามว่า
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เนี่ยหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยต้องขออธิบายอย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดต้องพูดแทนน้องที่จากไปด้วยเพราะน้องไม่ได้พาใครเข้ามาพัก
ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวว่าน้องเนี่ยอาจจะพาเพื่อนเข้ามาพักซึ่งวันนี้เหล่าเพื่อนๆเขาได้บอกไม่มีนะและถ้าดูจากวงจรปิดเมื่อวานที่เราเล่าข่าวคือน้องมาคนเดียวแล้วไอ้นี่แอบเข้าหลังห้องวันนี้เราได้คุยเนี่ยนะฮะกับทางด้านของวิวใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
วิวก็เป็นอีกคนหนึ่งเห็นบอกว่า เป็นกลุ่มของที่รู้จักกับแบงค์เนี่ยแหละเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
วิวเขาพูดถึงแบงค์ว่ายังไงบ้างเมย์
คือจริงๆอ่ะวิวเป็นแฟนสาวของเพื่อนแบงค์ที่มาขอความช่วยเหลือหลังจากที่แบงค์เนี่ยฝากมอเตอร์ไซค์กับร้านยี่สิบบาทเสร็จแล้วโอ้ก่อนที่จะฝากก่อนที่จะเอามอเตอร์ไซค์ไปฝากที่ร้านยี่สิบบาทคือเขาอ่ะอยากจะได้มอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าแบงค์เดินเข้ามาหาแฟนของน้องวิวแล้วมาขอยืมเงินห้าร้อยบาททางด้านแฟนน้องวิวไม่มีก็เลยไม่ให้แล้วแบงค์ก็เลยบอกให้แฟนน้องวิวเนี่ยไปส่งบ้านเพื่อนอีกคนแล้วไปยืมมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนอีกคนบอกว่าหิวข้าวมากขอยืมมอเตอร์ไซค์ไปซื้อข้าวหน่อยแล้วก็ขับไปเลยแล้วก็ไปจอดร้านยี่สิบบาทแล้วทิ้งไว้นี่แหละค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็คือที่รู้ก็คือมันมามามันนั่งแท็กซี่ถึงการมาหาแฟนค่ะก็คือ
อืม
อยู่ๆมันก็เดินเข้าไปเลยค่ะเพราะว่าแฟนอยู่ข้างล่าง
อืม
ไอ้อยู่มาบอกว่ามาขอยืมตังค์แฟนถึงการแฟนบอกว่าไม่มีห้าร้อยถึงการเห็นเแฟนก็บอกไม่มี
อืม อืม อืม
ถึงการ
เขาเขาให้เขาให้แฟนไปส่งไหนอะคะตอนนั้น
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะยังไม่ได้ถามแฟนละเอียดอะค่ะ
อ๋อแต่อืม
ได้ขอต่อค่ะอืม
ซึ่งที่บอกว่าเขามาขอยืมมอเตอร์ไซค์แฟนนั้นได้มาขอยืมไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ยืมมอเตอร์ไซค์แฟนค่ะยืมของเพื่อนของแฟน
อ๋อซึ่งซึ่งแฟนให้ยืมไหมคะของเพื่อนเขา
ใช่ค่ะก็คือเขาบอกว่าเขาว่าหิวข้าวก็คือนั่งไอ้พาไปกับแฟนก็คือแฟนไม่แน่ใจว่าพาไปนั่นก็คือไปไอ้ไปนั่งกับแฟนนี่ก็
อ๋อ
ก็คือเขาก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะพี่ก็เหมือนกับบอกเออพาพาพาปู
อืม
คุณผู้ชมครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยกลุ่มเพื่อนๆของน้องนุกก็ยืนยันเนี่ยนะฮะแจ้งเข้ามาแล้วว่าตัวน้องนุกเองเนี่ยที่ตอนแรกมันมีข่าว
อืม อืม
อันต้องบอกก่อนคือมันเป็นข่าวที่ทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมน้องกลับดึกน้องไม่ได้ไปแวะเที่ยวที่ไหนเลย
ค่ะ ใช่
เห็นบอกว่าน้องไม่ได้เที่ยวที่ไหนเลยแล้วน้องกลับมาห้องเลยแล้วโดนไอ้เหี้ยมเนี่ยปีนข้างหลังห้องเข้ามาทำร้ายน้องเพราะนั้นอันนี้ก็เลยต้องแก้ข่าวให้น้องด้วยว่าน้องไม่ได้เที่ยวจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะฮะวันนี้ ย้อนกลับไปที่ตอนทำแผนและเราไปเจอพ่อของคนก่อเหตุ
ค่ะ
คำถามก็คือไอ้บาร์เทนเดอร์คนนี้อย่างที่เพื่อนบอกว่ามันติดพนันออนไลน์แล้วทำไมมันถึงเลือกเหยื่อที่อยู่ข้างห้องวันนี้ทันทีที่ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่จังหวัดตรังนะฮะไปเจอกับทางด้านดำดำเป็นพ่อของแบงค์เนี่ยแหละครับคุณดำบอกว่าเอาจริงตั้งแต่ข่าวออกผมเชื่อเลยว่าเป็นลูกชายผมและคุณดำพูดสั้นๆบอกเท่าที่ผมพอจะพูดได้ฝากขอโทษครอบครัว ของน้องนุกด้วยครับฟังเสียงทางด้านของคุณดำหน่อยนะฮะ
เขารบมาเยี่ยมบ้านบ้างไหม
มามากับ
อืม ตึงดูใจเอ็ดไหมลุงแต่ เบงได้เคยเหลาได้บ้างไหม
ไม่กับผมไม่ไม่มันไม่เคยหลาไรครับผม
ไม่ได้ลุงทิ้งนะ
ไม่รุ่งติ้งอะแต่มันไม่ไม่เคยมันมันไม่เคยบอกอะไร
อืม
เสียใจแล้วพวกมัน
อืม
กับมาความรุนแรงนี่ทุกคนก็มีความเสียใจกันเป็น
แต่ว่าสื่อสารไปถึงเบงใดบอกได้กับลูกนะ
ก็ บอกไปแล้วกับเพื่อนเจ้าเจ้า
กับว่าเพื่อน
เมื่อพวกเราแรกเนี่ยว่า ทำใจดีๆ คือรับสารภาพให้ถูกตลอดกอง
อืมแบงแบงตัวมาบอกแล้ว
ครับ
ได้ตัวกับลุงเลย
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้นอกจากพ่อแล้วก็คือคุณแม่คุณแม่ของแบงค์เองเนี่ยวันนี้ก็ได้เล่าให้ทางทีมข่าวฟังนะครับบอกว่าแบงค์เนี่ยเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบมากที่สำคัญคือเขามีเมียคนแรกเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่ด้วยกันมาสิบสามปีเขารับผิดชอบเมียทุกอย่างก่อนที่จะขาดกันไปเพราะแบงค์ไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์และหลังจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าเขามีเงินเก็บใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แปดหมื่น
อืม
อุ้ยแสดงว่าตอนไปเป็นทหารเกณฑ์ก็เงินเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
นี่ ไม่รู้ว่าแบงค์โดนให้ไปขับแก๊ปบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะฮะแต่แม่ยืนยันว่าลูกแม่เป็นคนดีแม่ก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าอยู่ลูกแม่เงินขัดสนถึงขนาดต้องไปปีนห้องเขาฟังเสียงคุณแม่เปิดใจนะฮะ
ตูเลยว่าก็ตูดก็ตูดอย่างยิ่งเลยเลยแต่แม่เสียใจมากเข้าใจเลยว่าจุดเสียให้เลยตรงนี้มันกวนทุนเสียนะ เร่งไม่ออก
อืม
เร่งไม่ออก
ซึ่งทีนี้หลังจากอ่าที่แบงค์ตรงนี้เนี่ยแม่ได้แรงไหมกับแบงค์มั้ง
กับ กับแม่ก็จะไม่ก่อยเร่งเลยเพราะก็ว่าก็ก็ปิดนั่นนะก็ไม่เร่งเลยแต่ว่าแม่ได้กับลูกจ้าว่าก็เร่งว่าก็ไอ้หมอบตัวอย่างนี้ ไอ้ไอ้ไอ้หมอบตัวเลยแต่ว่ายังรักแม่รู้แม่เลยไอ้หมอบตัวลูก
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่พบว่าน้องจากไปวันเดียวเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ล็อกตัวได้ทันทีเลยและก็ยืนยันว่าน้องไม่ได้ไปเที่ยวไหนและไม่ได้พาใครมาด้วยสุดท้ายน้องหลับและโดนแบงค์บุกเข้ามาทำร้าย